เขยลาวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอ้าคือเต็มรถ
สวัสดี
สวัสดีคร
บาทเนี่ย เป็นัไผ่
บ
สวัสดีครับยัง
มอเตอร์ไซค์เต็มเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ทราย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ผู้ให้ดาวแมเนเจอร์สวัสดีครับกัน สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ขายยัง
สวัสดีครับ โอ้ยบายยังไง
มือเอาบ่
แม่ปิ่นน้องทีเอลน้องทีเอลน้องแอลที่ทีมงานบ้านนาน้องทราย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้รถผมยกให้ผู้ไทยดำแอเวนเจอร์ที่เรียบร้อย
อันนี้เสื้ออะไรนี่
ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงแรมอะไรครับพี่แขก
เออแม่กอง
แม่กองคือไก่เนี่ย
yes แม่กอง
ไม่
แม่กอง
แม่กองแม่กองก็สมุทรสงครามเหมือนกันวะ
แม่ของครับ แม่ของริเวอร์
นะครับ อ่าเขาอยู่โรงแรมแม่ของริเวอร์ ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมตอนนี้ฮะเราอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาวขึ้นอยากไปกับไปขึ้นอยากมากกับมาว้าวแล้วกับไปเนาะพี่แขก
โอ้เมื่อวานฝันไหม
ครับ
ฝันว่ามีผู้เฒ่าจีนมามาคับให้เฮากราบ โอ้ยอย่างนอกว่ะเฮาบ่กราบมันตีเออโอ้ยแย่งกันอยู่
อ่า โรงแรมนี่วะ โอ้ ว่าไรเด้
เออ
มี story ตัวนี้
เออมีสตอรี่แน่นอนมารับเบิดคืนเลย
นะครับ
บอกฟังเสียงผมกลนได้ไหมล่ะ
เข้ามาแบบธรรมดาก็จะเห็นซอดพุ่นซอดพี่กันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ พี่น้องครับ เพราะว่า เอ่อสปปลาวเองก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองนะครับ เรามันไกลๆนิดเดียว
อืม
อืมฟัง
อ่ะอยากจะไปก็ไปอยากจะมากินข้าวเปียกก็มาจังสินะครับนั่นคือแม่น้ำโขงไปชมเมืองท่าแขกย่ำเว้นลากาจีเข้ามาแค่แบบแบบแบบไปแบบมาจังสินะครับหายตัวได้
อืม
คืออยากไปก็ไปคืออยากมากก็มานี่ผู้ให้ดำเป็นโซเฟอร์ให้ ยกรถให้ผู้ให้ดำนะครับ
ลงมือถูกแม่ถูกแม่
เออสาธุไหมสาธุ
ฮะ
ถูกแม่เป็นผู้นะถูกแม่
ปูไหม สาธุสาธุปูแล้วบ่
เฮ็ดร่มอ่ะ
สาธุปูยังลูกสาธุ
ตะกี้เห็นบ่ได้ได้เนี่ย
สาธุ สาธ
ในุเรื่องๆเนี่ยว่าอย่างเดียว
สาธุ สบายดีท่าแขกนี่ครับ ตรงข้ามคือนครพนมมาตอนนี้เขาอยู่เมืองแห่งขุนเขาน้อยใหญ่ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน
นี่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 
สปลาว
นี่นี่นี่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวนะฮะหมูมีมองเที่ยวนี่คือเซ็นเตอร์พอยต์
โอ
เซ็นเตอร์พอยต์มองหนังกินดื่มทุกอย่างครบเบิดเลยนะครับ
้
นักท่องเที่ยวนิยมมากคือจุดนี้เซ็นเตอร์พอยต์
อืม น่าเป็นจุดรวมพล
เออใกล้ๆโรงแรมมาเลยนี่
จุดรวมพล
เนาะใกล้จัง
ใกล้ๆโรงแรมเราก็ใกล้ๆกันละใกล้ๆกันเลย
เซ็นเตอร์พอยต์
ทางพุ้นทางพุ้นกับนาด้าน
อืม นี่คือด่านท่าเรือนะครับ
ท่าเรือ
จะมีด่านท่าเรือกับด่านสะพานนะครับ พี่น้องสามารถเลือกขามได้สำหรับ อยากจะมาเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะครับ หรือว่ามือสองมือเนี่ยก็คือนั่งเรือขามมาก็ได้หรือว่าพี่น้องจะเอารถยนต์ขามมาก็ต้องขามที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วนนะครับ แต่ว่าก็จะห่างจากเมืองประมาณสักสิบกิโลนะครับ แต่ว่าถ้าขามเรือจะขามตรงตรงก็เมืองเลยนี่คือด่านเรือนะครับด่านเรือ เอาผมพาพี่น้องแบบ อยู่ทั้งรถเลยนะครับชมบรรยากาศเพราะว่าขามมากินข้าวเปียกแล้วก็จะขามเมื่อ
ก็ปีแล้วกินต้มไก่ต้มป่าพุ่นเหรอ
ตรงใจตรงป่าพ่อมบ่
อ่า
เอาคุณให้ดำสิภาพไปใส่ก็ต้องติดตาม
กิน
น้ำกัน
ไปกินต้มไก่ต้มป่า
ว่าเออ
ว่า
บ่ให้กลับมื้อนี้บ่ให้กลับพี่บ่าวมื้อหน้า
ครับ
ฮะ
ให้กลับไปกินต้มไก่มื้อเช้าจะขึ้นก่อน
อ๋อ
อืม
ไปนี่ครับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเราขับเลนขวานะครับ
แข่งขโมน
อืมแขวงคำม่วน
เขาก็จะไปตลาดหน้าโบ
อืม
ตลาดนาโบ
อืม
นาโบ นาโบ
ไปตลาดหน้าโบ
นาโบครับ
อืมไปซื้อ ไปซื้อบักโบ
ไปซื้อไก่
มาซื้อไก่
เข้าสิเอส
ไก่ไปฝากแม่เฒ่า
ว้าว โมแม่ซื้อไก่ไปเอสเอ่อไก่ท่าประแดะเออไก่ปิ้งไก่ท่าประแดะจะหน่อยเออส่วน
ว่าโอ้ ครับ อ่า
ส่วนปลาเราบ่ต้องปลาเราไปซื้ออยู่ทางพุ่นแหละ
โอ้อะ
มีคนซื้อให้ละ
ไป จังไปเบิงน้ำกันตลาดนาโบว่าซั่นเช้านี้บรรยากาศครึ้ม
ตลาดนาโบ
เมืองท่าแขกเฮากับธรรมดาเนาะสำหรับพวกเฮาแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาในการแบบ เวลามาเนี่ยก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองนะครับแล้วก็บ้านผู้ไทดำบ้านพวกผมเองก็ติดก็ชายแดนแล้วก็เวลาการขามมาเล่าวก็ถือว่าขึ้นจากพ่อจะกินข้าวเปียกก็คิดรถขามมาจังสิแหละครับไปง่ายมาง่ายพี่น้องทางสปปลาวน่ารักทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศนำกัน
ไปเดี๋ยวเฮาย่างเข้าเบิ่งตลาดนาโบนำกัน นาโบนาโบนาโบ
เราจะไปตลาดบ่เรากินนี่บ่
ใช้แลบลิ้นให้ป้ากับลุงเบิ่งดูแลบลิ้นเบิ่งดูนี่
หิวบ่ อืม
ไป
อืมกินนะบ่
เฮาย่างเข้าไปชมตลาดนาโบนำกัน
จับจับบ่ ว่า
ว่าสิเป็นแนวไหน โอ
โอ้ย
้
ตลาดต้องยังมาแรงมันบ่ล่ะ
ตลาดกลางคืน
จ้องจ้องเก็บไว้ละ
ตลาดกลางคืนบ่หรือว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิด
ตลาดสดของสดยำแรงสิ
เนาะ
อืม
ไปเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่ง
โอ้ตลาดต้องใส่ต้องใส่ขีดน้ำแรงมั้ง
แม่ครับ
เนาะ
คือเงียบอิมซิมอยู่ซะ
อืม
อันตลาดนี้เขาเจ้า
ตลาดแบบนี้แหละมันยำ
ของสด
เปิดตอน
แรงบ่แม่
ยำแรงว่ะมันยำเศร้า
ไหน
แม่ล่ะ
โอ้ยำแรงเนาะ
เปิดยามแลง
ตลาดแรง
เลยเลยเอาตลาดแรงบ่ได้ชมหยังใจครับเศร้าๆเขาต้องหาอย่างกินก่อน
แต่มัน
แล้วก็หนึ่งในเมนูที่เป็นเมนูเร่งด่วนก็คือข้าวจี่ปาเต้นะครับเอ่อจอดรถ
ข้าวจีโอ้นี่ร้านนี้แซ่บร้านนี้แซ่บ
จอดรถซื้อข้าวจี่ปาเต้กันผู้ไทยดำเพิ่นว่าร้านนี้แซ่บ
แซ่บสบายดี
ก็มากินดูเพิ่นว่า
เคยมาเคยมากินอยู่เคยมาชิมอยู่
เห็นว่าโอ้ สมพ่อเพิ่นมาสมพ่อเพิ่นมากินดู
ฮะ ร้านมันน้องหอยแซ่บมันจะมีก้อนน้อยก้อนใหญ่เอาตรงไหน
เออ เดี๋ยว
ก้อนน้อยก้อนใหญ่เดี๋ยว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 
สบายดีเด้อแม่ค้าขออนุญาตรีวิวให้หน่อยเด้อ <laughs> โปรโมทร้านให้ ร้านข้าวจี่อยู่เมืองท่าแขกนะครับอันนี้เป็นข้าวจี่ปาเต้
ร้านตรงนี้อยู่ใกล้พับต้นตาลเนอะ
ขาย ฮะ
พับต้นตาล
ใกล้กับผับต้นตาลปะโอ้ผู้ไทยดำเนี่ยรู้ทุกซอกทุกซอยของเมืองท่าแขกเลยสมก็เป็นเขยเมืองท่าแขกกันเลยว่า
ต้นตาลเออ โอ้โห อันนี้นี่สิเป็นจังสีสิเป็นข้าวจี้จังสี
เออ เห็นปะ
อืม
อันอันนั้นนี่ละขายก้อนเท่าไหร่
ก้อนสามสิบพัน
อันใหญ่สามสิบ
สามสิบพันเนาะ
อันน้อยเด็
อันน้อยสิบห้า
อันน้อยสิบห้าเออ
เอออันใหญ่เนี่ยเขากินเบิดอยู่อะ
เอาเบิ่งเงินพี่เขานะ
ผู้หนึ่ง
เอาอันน้อย
เอาใส่นมมันน้อยสอง
อันน้อย โอเค
อันนี้ให้เด็กน้อย
โอ
แล้วก็เขาเอา
้
อันนี้ก็เงินเกี่ยวพอวะเงินบาทใจอะไรมั้ย
พ่อพ่อ นี่ได้เยอะ
อ๋อครับน่ากินมากเลยนะครับผมโอ้คนที่ปาดอายุงั้นเอาก้อนนี้เอาก้อนเอาก้อนใหญ่ก็
อ๋อ อ๋อก้อนใหญ่
เอาก้อนใหญ่หนึ่ง
ก้อนจะคนเหรอเขาก้อนใหญ่หนึ่ง
แล้วก็ก้อนน้อยสอง
เออเออเออ
สามเนาะก้อนน้อย
โอ้พ่อพ่อโอ้มีมีแบงค์ห้าสิบนำโอ้ยสบายเลย
เออ นี่วะ
เออมีอยู่
โอ้
เอายังบ่ได้ไปแลกแลกเงินเลย
ครับก้อนใหญ่เพิ่นก็จะปาดนะครับ
แต่นั้นเดี๋ยวเลยบ่
เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งว่าเพิ่นใส่ยังไงเดี๋ยวให้เพิ่นขาย ให้คิวแรกก่อนเพิ่นมาก่อน
ธรรมกรเป็นอาหารคล้ายๆว่าเป็นอาหารจานด่วน
เนาะ
เนาะข้าวจี่นี่คืออาหารจานด่วนบางคนคิดว่าข้าวจี่ปั้นเป็นข้าวเหนียวแล้วก็บ่แม่น
แมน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 
อันนั้นก็แม่นด้วยกันแต่อันนี้เป็นขนมปัง
แมน
ขนมปังปาเต้เอาเอา
อืม ข้าวจีปะเตะอันนี้ข้าวจีปะเตะ
เอาก้อนใหญ่
เวลาเช้าๆนี่เป็นเมนูเร่งด่วนนะครับบ่แม่นแต่ยามเช้าทุกทุกฤดูกาลแล้วก็ทุกช่วงเลยนะครับเช้าเที่ยงแลงมันเป็นอาหารเร่งด่วนที่สามารถกินได้เลย
หนึ่ง ก้อนใหญ่หนึ่งก้อนแล้วก็ที่เหลือ สอง ก้อนน้อยสอง
แล้วก็ข้าวเปียกอันหนึง
ก็น้อยใส่ปาเต้
เสเสปาเต้ที่ไหน
อ่าเอานมสองเด้อพี่สาวปะปะเอาอันนั้นสามวะเพราะว่านี่มันแบ่งได้สองแบ่งได้สองอยู่
อ๋อ อันนี้สอง
นี่ครับ
อันนั้น อันนั้นปาเต้เอาสองแล้วก็ไส้นมสอง
เอออันนั้นปาเต้เบอร์เลยสุดนะอันนี้ใส่นมสอง
ไส้นมสอง
โอเคนี่นะครับมาเบิ่งวิธีการก็จะเป็นก้อนขนมปังนะครับก้อนขนมปังสิแล้วมันก็จะปาดนี่
ปิ้งตัวนี้ก่อนกันเลย
หลายท่านบอกว่าเอ่อข้าวจีเพื่อก็จะขึ้นภาพเป็นข้าวจีแล้วก็เอาท่าไข่บอแมนนะครับ นี่คือข้าวจีปาเต้นี่ครับมันก็จะเอาขนมปังไปปิ้งพร้อม
ปิ้งร้อนๆ
นี่โอ้
เราเคยมากินแต่จำได้อยู่หลายคนแล้วจื้อไม่ได้
หลายคน โอ้สมพ่อวารันนี่แซ่บเนาะ
เขาจื้อไม่ได้ ร้านแซ่บร้านนี้ก็เลย ก็เลยมากินหลายคน
เออเวลาผู้ไทดำแนะนำมาว่าร้านนี้แซ่บก็เลยต้องมาชิมเบิ่ง
เคยมาซิมเบิ้งอะนะเคยมา
มีสัญลักษณ์อย่างที่เขาเป็นเด่นๆเนาะอาหารเฮานี่
อ่ะต้นตาลเด้ต้นตาลเลยมาหน่อย
นะ พี่น้องมันก็สิบ่ฮู้คือเก่าล่ะแต่ว่าอยู่ในเมืองท่าแขกนะครับ อยู่ในเมืองท่าแขกเฮานี่แหละนี่นะครับบรรยากาศก็
อีกก้อนหนึ่งบ่ใส่ซอส โดย บ่ใส่ขนมเค้กบ่ใส่บ่ใส่
แล้วมันมีหลายเวอร์ชันนะ มีแบบใส่นมธรรมดาก็มีนะครับ อันนี้ผมให้เด็กน้อยใส่นมธรรมดา แล้วก็แบบเพิ่นก็สิทาเนยเอาไปปิ้งนะครับ ปิ้งแบบบ่ต้องไปไมโครเวฟเลยนะมันบ่
บ่ต้องเลย
ไมโครเวฟมันบ่ได้ความหอมมันต้องปิ้งทานแบบ
ต้องปิ้งทาน
เออมันจะได้ความคลาสสิกความ
ซิก
จีปาเตะฮ้านชื่อฮ้านหยังก่อนนี่
สื่อ
บ่มีหาหมูซื้อ
บ่มีชื่อ
เพื่อเพื่อพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็อยากมาตามตามมากิน
นี่ ตรงข้ามนี่เคยเคยมา เคยมา เคยมากินขนมแนบ
ใช่
เพิ่นคือบ่ขาย
เปิดปิด
เพิ่นปิดบ่
โอ้ตรงขามมีขนมแหนบพร้อมบ่
โอ้แซ่บไปเด้อขนมแนบอ่ะ
โอ้
อ่า นมแหนบแหนบขนม
อันนี้อันนี้ล่ะถนนเส้นนี้ชื่ออย่างไรทางเส้นนี้
สะอาด
สมซ่า
สมสะอาดนะถนนเส้นสมสะอาดนะครับ พี่น้องลองถ้าแม่นอยากจะมาชิมข้าวจีร้านนี้ก็ตาม ตามถนนสมสะอาดมามาเบิ่งนะครับหน้าร้านมันจะขายอยู่ติดถนนเลย
ขายช่วงเช้าอย่างเดียวเนาะ
แม่น ฮอด
แม่ค้าชื่ออหย่างเพื่อเพื่อนมาถามหา
เที่ยง ชื่อเอมมี่แอมมี่
ฮะ อ่าร้านอ่าเจ้าของร้านเอมมี่นะครับ พี่น้องสามารถถาม ถามมาได้ถ้าแม่นอยากมาชิมสำหรับข้าวจีบาเต้ข้าวจีบาเต้ข้าวจีบาเต้
เครื่องเครื่องเครื่องปรุงไว้เบิ่งเครื่องปรุงนี้นี่เบิ่งเพิ่นก็ใส่
อืม เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเพิ่นปรุง
อาจิปาเจมันแม่
อ่าเดี๋ยวเบิ้งน้องเอมมี่ชิบไส้ใส่ครับอันนี้ อันนี้แหละเป็นไส้มันเนาะ
โดย
ไส้มันเนี่ยเฮ็ดมาจากหยัง
เอ่อ ตับกับเนื้อ
โอ้ตับกับเนื้อนะครับ
ตับหมู
อืมหอมไหม
หอม
หอมแล้วเนาะ
แซ่บแบบนี้แซ่บหอม
โอ
พิธีพิถัน้นำเราพิธีพิถันพร้อมใส่มะเพ็ด
มี มีพริกพร้อมนะครับ
อืมเดี๋ยว
พี่น้องสามารถสั่งได้ถ้าบ่กินเผ็ดกับบอก
บางร้าน แหน
โดย ได้
บอกเพื่อนได้นะว่าบ่ใส่
บางร้านจะเป็นพริกแห้งแต่อันนี้พริกสดมันจะหอม
อันนี้น่าจะเป็นมายองเนส มายองเนสเนาะนั่นวะน่าจะเป็นมามายองเนส
โดย แม่น
อันนี้หมูยอ
นี่หมูยอนะครับหมูยอ
this หมูยอ อันนี้ this is หมูแดง
หมูแดง
โอ้ มีหมูแดงด้วยนะครับอืมถ้าใส่หมูแดงนี่จะอร่อย
this is หมูแดง
มันเหมือนเวียงจันทน์อยู่เวียงจันทน์นี่ใส่หมูแดงสิแซ่บ
เออ อืม นี่แหละ
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอ่าแครอทกับไอ้เอ่อหัวไชเท้า
มะหุ่ง
มะคุ้งโอ้ผิดตัวนี่คุ้งคุ้ง
เอาเดี๋ยว เอามายัง
เอ้า
ที่แรกบอลงมาเด้
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเห็นนะ
เห็ดนี่เห็นดูแต่แซ่บมา
อ่ามาเลยก้อนใหญ่นะครับมันสามารถแบ่งได้แบ่งเป็นสองนี่โอ้น่ากินมากเลย
อืม
จักจักบาทนี่จักกีบ
เออจักปี
สามสิบ
สามสิบพัน
ต่อต่อชิ้นหนึ่ง
บอกอันยาวอันยาว
อันอันน้อยสิบห้า
มาสิบพัน
นี่
ก็อันน้อยสองอันก็ซ้ำ
แซ่บอันใหญ่
อันใหญ่
อันนี้ยังครับเนี่ย
อ่า ตับกับเนื้อหมู
ตับกับเนื้อ อืม
นมคือมายองเนส
มายองเนส
มายองเนสอืมใส่พริกด้วยนี่
เอ้ยเจ้าขายผู้เดียวเห็นปะมีผู้หนึ่งเงินปะ
โดย
มีผู้หนึ่งน้องเจ้าเห็นปะ
แล้วแถบมันนะ
เออเฮาน่าจะมาซื้อกับน้องเจ้าคนนั้นน่ะ
เอื้อย
โอ้เอ้ยบอก
เอื้อยบ่
เอ้ย
โอ้ หมูยอก็ใส่แบบจุกๆเลยนะครับ
แต่จะซื้อกับเจ้าเหรอเขาจำคือจำเขาไม่ได้
กลายเป็นร้านดังเลย
อืมอันนี้เป็นเส้นมะฮุ่งนะครับ
อย่างเลย
เป็นส่วนมะฮุ่งเป็นผักหอม นี่แหละนี่คือข้าวจีปาเต้นะครับ เห็นพี่น้องหลายท่านบอกข้าวจีมันคืออย่างนี้แหละครับ ขนมปังนะครับ แล้วก็อ่ามันจะมาใส่ แล้วที่สำคัญกินกับแจวเลยได้อันนี้มีแจวกินกับกับแจวปะ
บ่มี
อ๋อสูตรนี้พอได้มีครับอีก
นี่ โอ้ยอันนั้นแล้วแล้วมาซิมเออที่ลองซิมเบิ้งเลย
อีกอันหนึงก็คือ เนาะเอ้าคุณทำรีวิว
เอาของเครื่องนี้ก่อน
อีกแบบนึงก็จะเป็นแบบกินกับแจวนะครับมันก็จะมีหลายหลายหลายแบบ
โอ้ อันนี้แล้วแล้วมันบ่เนี่ย
โดย แล้วแล้ว
มาสิ จิ้มให้เบิ่งนี่เรื่องน้องเขาชิมชิมข้างหน้าน้องเขาเนี่ยข้าวจี้ปาเต้ของน้องเอมี่นะฮะน้องเอมี่เบิ่งแล้วน่าจะเคยออกคลิปเขาอยู่แหละ
อืม
<laughs> แล้วเราบ่เห็น
เห็นปะ
เออเอาหนึ่งสองสามการกินข้าวจี้ต้องเอ็ดแปะๆเพราะอย่าง
อืม
มันใหญ่เขาจะต้องเอ็ดให้มันพอดีกับปลาเขาแล้วเขากินข้ามแรกต้องกัดมองกลางก่อน
เห็นปะ อืม
กัดมองกลาง
กักขอบอะไรปะ
อืม
มาแซ่บมันปะ
อืม
บอ
มัน
อืม
มันมีเหตุผล
เป็นเทคนิค
อืม
กัดกลางกัดไปกัดไปแล้วก็อีกเครื่องนึงอ่ะแบ่งให้น้องนี่
เห็นปะ
แม่
อืมเอา
อืม กันกลางมันก็ชิได้แบงค์ยังสิเห็นปะ
อืม
อืมโอ
โอ้ยกิ้นหักแล้วก็แล้วนะ ต้องคือกิน
โอ้
ใหญ่วะ
น่ากินมากเลย มาซิมมือกันละของผมได้อันใหญ่นะครับ
อ๋อต้นต้น
เออ
หนึ่ง
เขาจีปาเต้น้องเอมมี่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับ
แปงแปงแปงแป ง แปงขมูล
กูด่ะพี่น้องเบิ้งอู้จะแซ่บขนาด
ลำ ลำเสมอ
อื
อืม
ม
เดี๋ยวแทนเขานิดเนาะ
อืมลำเสมอครับ
อร่อย
อืมอืมขนมปังกรอบหอม
หมดค่ะ บ่ใส่เบอร์สองเลยปะ
อืม จับจับจับแซ่บนะครับ มาท่าแขกมาตามหาเขาจี้น้องเอมมี่ได้อยู่ที่ถนนเนี่ยก็ให้ลืมละ
ล้น
ทางอันนี้เส้นนี้
เจ็ดสมสะอาด
สมสะอาด ถนนสมสะอาดนะครับ หรือว่าทางเส้นสมสะอาดเนี่ย อืมเอ้า
ใส่ซอสแต่
ครับเอ
คือบ่ใช่อืมคือบ่ใช่บ่เผ็ดเผ็ดนิดหน่อย
หึเอาเอาแบบใส่นมนะ
อ๋ออืมกรอบเนาะ
กรอบ
แมนได้เพิ่นเอาไปปิ้งนะปิ้งทาน อืมจ้าครับ
น้ำก็อยู่เอาเลยครับ
น้องมี่ไล่เงินเลย
อ่า พอดีเป็นแปดสิบพัน
แปดสิบนางเงินเก็บเนาะนางเงินเก็บเนาะ
เอาคุณกินเงินกินเงิน
น้องผม
แปดสิบพันป่ะ
นั่น
เออ
นี่นี่พอป่ะล่ะมีเงินบาทอยู่
นี่นี่เก็บ
นี่ฮะพ่อเลยดิ อ๋อเอาพอเหรอ เดี๋ยวนะจ่ายจ่ายเงิน นี่นี่จ่ายเงิน
วิธีรายงานให้ไปนะ
อันนี้ อันนี้แบงค์ห้าสิบ
มาทิพย์
หาหมื่นกีบ
ฮะ
อันนี้แบงค์เออหมื่นหมื่น
อย่า
อันนี้แบงค์สองหมื่น
เอาเอาเอาให้เขาเข้าใจกันเพราะถ้าเขามาดูแต่ว่าต้องอธิบายว่า
ให้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
หาสิบคือใบหาหมื่นนะครับใบหาสิบ
อ๋อ อันนี้ใบห้าหมื่นคือใบห้าสิบ
อืม
ใบสิบคือใบหมื่น ใบยี่สิบคือใบสองหมื่น
ไปสองหมื่น
อืม
เฮาจะจ่ายไป น้องว่าแปด
แปดหมื่นแปดหมื่น
แปดหมื่นที่เหลือเฮาติปให้เลยนี่
อืม โอ้ค่าเห็ดแทบ
ติป ขายแสบติปไปอีก ติปไปอีกยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดพัน
อืม
ยี่สิบสองพันเนาะ
นี่แล้วอืมป่าเนาะ
ปัดขึ้นรถผัด มึงมีเงินเหลือบ่ได้นะบ่ได้มาจังสี่เด้เน่
เนี่ย
เนี่ยไปหาเห็นผู้สาวนี่โอ้ยทิปเอาทิปเอา
อืม
มาอายเอี่ยมแน่ดีว่า
อ่ะที่เหลือ
ขอบใจเด้อน้องเอมมี่ขอบใจหลายแซ่บหลาย
ครับอ
หืมื
ม
ผ่านไปผ่านมานะครับพี่น้องอย่าลืมมาชิมข้าวจีน้องเอมมี่ ที่เมืองท่าแขก
แม่
ถนนสมสะอาดครับ ไปแล้ว
อ่ะบายบาย
ทำไมเสีย
ฮะ
เหี่ยวอยู่ข้างกันนี่ขึ้น
เอาเหนียวได้บ่เขาบ่หายบ่
ไปแล้ว ไปนะครับเอาจีปะเตะ เดี๋ยวรถรถระวังรถสมพ่อเอก
สพอ
สมพ่อมากินดู
น่ะ
สมพ่อผู้ให้ดำมาดูเนี่ย
ของแท้
ติบพร้อม
อยากให้เมียเห็นเยี่ยม
แซ่บว่าข้าวจีปะเต้ข้าวจีแซ่บว่าลูก
แซ่บปะ
เชฟกี้
เยี่ยมเยี่ยมให้ป้าเอาลงมึงได้เยี่ยม
โอ้เยี่ยมดู
เยี่ยม
เยี่ยม
เอากินกันกินกันกินแล้วเยี่ยมนะ
ข้าวจีบ่โอ
เอาเยี่ยมมาได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม้
เยี่ยม
เนี่ย้
โอ ข้าวจีสาวเอมมี่นะครับแซ่บ
ขันเฉียวขันเฉียว
นี่ไอ้ไส้เจ้าของพื้นที่ต้อง
ครับ
ขับเอง
ครับ
เพราะว่า
น่ารักบ่ครับสาวเอมี่
รู้จักทุกซอย
ที่กันบ้านหน้าบอกน่ารัก
โอ้เป็นเมียน้อยเปล่าอีสว
บ้าน
โอ้ยพวกเอมี่หลายคน
เห็นผู้สาวว่าไดดิ
เห็นผู้สาวว่าได้ยักลงมาโลด
อืมตอนแรกว่าผมมุลงนะครับ
เออ
ผมถ่ายอยู่รถ
เขา
บ่เฮ็ดหาหนังอยู่รถนำกันเนี่ยเมื่อกี้นี่
บอกบอก
เออ
เขาเห็นหน้า
เดี๋ยว
เลยเห็น
เดี๋ยวเอาเงินไปให้พี่เบ้ากันเด้อว่าซั่น
เออ
เออ
เลยเห็นผู้สาวนะ
เห็นผู้สาวลงไปปั๊บ
อยากเห็นผู้สาว
เบ้าเอใส่ความหล่องำเลยไหมผู้ผู้สาวบ่สนใจได้เฮาเลยตรงนี้โอ
เลย เอา แมน้แมนแมน
ยเห็นเบ้าเอแล้วสหันที่ลีที่ลีใช่เบ้าเอ
เป็นซีสันเป็นความมวล
เว้ายอกกันเล่นสุดเลยครับ
เป็นความมวลในการเดินทางของไอ้ายกับน้องสินะครับ
อันนี้
สามก้อนเสาโฮ
ว่าได้มีอีหยังเหรอครับ
นี่ สี่แยกทางหลวงหมายเลขสิบสามนะครับ
อันนี้แยกหลักแยกหลักสี่
ออก ออกจากเมืองท่าแขกมา
เพิ่นว่าแยกหลักสี่
แยกหลักซี
รักกันดิ
ขวาไปไปภาคใต้นะครับ ไปซอนเขตซ้ายไปขึ้นไปปากสั้นปากกระดิ่งเวียงจันทน์
รักกันดิรักกันดิ
อืมตรงไปจะเป็นทางหลวงหมายเลขสิบสองถนนที่มีความสวยสดงดงาม
รักกันดิ
ถนนที่มีขุนเขาน้อยใหญ่ เอาให้ผู้เว้าเด้อ
ถนนที่มีความน้อยใหญ่เลขไล่สลับซับซ้อนสุดลูกหูลูกตา ครับโมนดินแดนแห่งเทพนิยาย ไปเบิ่งกันว่าซีแมนบอนะแต่ก็งามครับงาม
เออ อืม อ่ะเอาสิไปไปใส่ก่อน
ไปเยอะเอาเยอะไปยมราช
ไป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 ให้แม่เฒ่าเจ้าปะ
ไปเห็นเขา
ว้าย ไปกินข้าวไปเบิ้งต้มเรา
แม่เฒ่าไหลอีหลีได้ผู้ไทดำเนี่ยบ่เอกกับแม่เฒ่ามีทุกเมืองทุกแขวงเลย
เออ เอาว่า
เอาเพิ่นเท้าแล้วก็ต้องเอิ้นไปเท้าแล้วนะ
คนเท่ากับเอื้อนไม่เท่าหรอละ
อืมเอา เอาหยอก
เอาภาษาลาวเนาะ
หยอกกันครับ
อยู่นี่เขาเอื้อนไม่เท่าหรอละยายเท่าไม่เท่า
อายน้อง แมนแมนครับแมน
นี่ไงมันหนามาแค่เสร็จสเต็ก
ออกได้เลยพี่ทางไหนเลย
ได้เลยปะบอกแล้วก็ไป ไปกันเด้อผู้สาวเด้อ.